เดี๋ยว เดี๋ยวไป ไป เฮ้ยตาย
ล้างเวลาอาม
ล้างอามล้าง
เก่งๆยืนหน้าเลยไม่ต้องลงหรอก สาม
เก็บ เอาไว้ประคองไว้โจ้
บังไว้บังไว้บังไว้
ไม่เป็นไรนานๆทียุ้ย
ตามโจ้ตามอย่าหยุด
ไม่พอใจเลย โจ้ไล่บอลมันสุดละโจ้
เสียไม่ต้องหยุดเสียไม่ต้องหยุดตาม
เดี๋ยว เออให้มันด่าเป็นด่า ไอ้เวียดนามชอบตรงนี้แหละ เพราะว่า สถานการณ์ใดมันยอมได้ตลอดนะ
หลังโน่หลัง
ล้างโน่ล้าง
บงได้แล้วดิบง บงกันได้แล้วดิบง
ไล่สุดลายจิ้มเออ ไปไปไปนี่
ไปเองเลย
ไปทีเดียวไป
โอ้
มันหัวคือเดือดมามือดีวะ ระวังระวังระวัง ตามเขา เฮ้ย เฮ้ยเร็ว เร็วเร็ว ไปไปกิ้งเข้าไปกิ้งเตะบีบมันจังเลย
ยิงไปขี่ไป บีบเลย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 
เจ๋วเจ๋ว
ตัวไม่ต้องหุบไปไหนครับ เดี๋ยวกุ๊บกลางเท่านี้แล้วเนี่ย
ไอ้กิ้งกิ้ง เอา
แอน
เล่นต่อครับเล่นต่อครับ กระดกกระดกเออ ออกมาโจ้โจ้ยิงมาโจ้
มันหุบไปอย่างวุ้น
เอา กล้องกล้อง เร็วเร็ว รีบเข้ากล้อง
โจ้โจ้
เฮ้ย ตั้งเตะตั้งเตะ
ขึ้นขึ้นเส้นแม่หามโจ้เขาจะขึ้นขึ้นเส้นพี่
Mình đá dâng cao đi lên cổ đá đó. เดี๋ยวหัวคนไหนก็ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่ก้าวเลยอะไรแต่ไง đá dâng cao lên
โจ้เชียวไหมโจ้พี่ เชียวไหมพี่น่ะบัวนั่นน่ะ
ออกมา
เชียวข้างพี่น่ะ
ไปหลังหลัง
ได้ไหมโจ้
ไป ไม่เป็นไรได้เปรียบไปเปรียบ เอาสปีดดิสปีด
เออสเปรย์มาอยู่บ่สเปรย์มาสเปรย์มานะ
เร็วเร็วสเปรย์มาแน่อยู่นั่นน่ะ
ตัดทีมก่อนตัดทีมก่อนนะ
ระวังด้วยระวังด้วย
เห็นไหม
โจ้ไปบ่โจ้
โจ้ไปไหม
ตามตาม เอา
เอาไป
อ้วนเปลี่ยนลง
อ้วนลงแต่อ้วนลงบ่
ไปโน่ไป
เอาตามลงจะเอาได้จักลูกกันนะผม
โอ้
ใจด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวจากเบิด
เล่นต่อไปเล่นต่อไป
ไม่มีต้องเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ตั้มระวังแข้ง
อะไร
กุ้มเอากุ้มเอา
เอา เอาดีๆเอาดี
อ่ะเจ้าเจ้า เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
เอาเราไปได้
ๆพูดอย่างเงา มาสีทำไมเล่นออกมา
เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
พอเปลี่ยนแล้วก็เล่นออกมา
ลังเลย
เร็วเร็ว
เล่นจ้ะ ไปเอิ้นเอาบอลไปแล้วทำกันแล้วไปเลยได้ ไปเลย
เอามันคือเอาอะไรแห้งเลย
ได้ได้เป็นยังไง
ซับซ้อน
ลงมาลง
ซับอะไร โอ้ยอะไรมาสะกิดอะไรกันขนาดเนี่ย
เอาเร็วเร็ว
ตามลูกตามลูก
เลยโกเล่น
ระวังตัววิ่งระวังตัววิ่ง
โอ้ยกระพักโน่น
ไม่ได้สิเกิดมาเลย ฝากมันด้วย ฮ้อน
เข้าคือว่าใส่มาคือว่าหลามมันต่ำ แล้ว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 
เอา บอลบอลขึ้นให้เขา ระวังระวัง
สวย
ไปบัดนี้ไปสามแล้ว เขาจะกินไปได้เธอไว้ได้ เฮ้ย โอ้โหอย่าเสียดายบอลดิโน่ เอาจริง ไปเข้าไปขยับเข้าไป ขอโทษตามตามขอโทษขอโทษตาม ขอโทษขอโทษ ขอโทษลงมาลงมาลงมา เออบอกอ้วนแล้วบอกอ้วนแล้ว ไอ้ โอเคก็บ่ได้
ได้ยัง
เอา เต้นเต้นเต้นมันใส่เกือบนั่นบ่
เต้นเนี่ย ได้ยัง
ใส่
เต้น
ต้นความ
เต้นเต้น
ไปเช็คพี่นู่น
เออแกเปลี่ยนเกือบอยู่ เออก็ยังไม่ใส่บ่
น้ำน้ำออกมา ย้อนก็เป็นยังไงเนี่ย
สกัดออก เจ้าเจ้าเจ้า
พักไปก่อน
เอาลูกกันเถอะ ไปสกัดออกตลาดนะไม่ต้องเรียนบอล ตีสาดออกเลย บอลเขาก็มียังดอกทั่วๆเลย ไล่บอลไล่มันสุด แล้วเขา เอา อย่างวะ เห็นมันแข็งแข็งกว่านั่นละ ได้ไหมเนี่ย
Hàm chân xuống đây, Mạnh ơi.
No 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 no
Hàm hàm chân xuống thôi.
อย่าอย่าอย่า ดูตำแหน่งรักษาตำแหน่งนะอ้วน ดูบอลช้าๆดูบอลช้าๆ เป็นไรเลย มาลุงยาลุงจะเรียนแห้ง เฮ้ยเพียบเพียบ
Rơi rơi đây.
อย่าก้มหน้าวิ่ง อ้วนอ้วนเออไป กระโดดไปเออนั่นแหละ นี่แหละฉลาดมาก
แล้วเราก็เปลี่ยนผักคิง
โอ้ยอย่าไปเตะอัดมันข้างไหลโอ้ยโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กัปตันทีมเนี่ยก็ได้
สองสอง เอา
ยัดเข่าสองเข่าสอง
ข้างหลังเลยนะ
โอ้
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เบิดไปอยู่น้ำก็ยังที่เขาอยู่
วันหน้าเสาวัน ในเสาในเสาเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ยันไปยันมุมเนาะยันที่กระจก กระจกก็อยู่ไกลสูงนึง เบิ่งเนี่ยฟังหุ่น
จบแล้ว
พอดีเลยจังหวะอันสองช่องกันนะจังหวะบอลลอยนะ วันไอ้คิง
หลังเข้าหลังเข้า
สวยแล้วสวยแล้วตามบอลตามบอลไม่ต้องยกมือ ไปวันไป บอลไอ้วันบอล
โอ้ฟุตบอลเบา
บอลเบาลูกเดียว
ลูกขาวลูกขาวนั่นน่ะ ตามออกตามไม่เอา
บอลเบา
จะเลี้ยงระบอลเขาได้นั่น
อุ้ย
วันสองคนแล้วเบิ่งคนเนี่ยนะ
Sai chuyển ơi. Tham đá gọi đéo nghe.
Hai phạt nữa là được thôi.
อย่ายืนเบื้องบอลแม่ อย่ายืนเบื้องบอลแม่
Hai quả nữa là được.
บอกคอยอีกลูกหนึ่งนะ ค่อยเคาะกันเดี๋ยวก็ได้นะมันมันยืนดูบอลนั่นน่ะ
Rồi tâm lý đánh vô hình thôi.
ค่อยเคาะกันใจเย็นนะ ค่อยเคาะใจเย็นๆนะ อ้วนเอาบอลลงอ้วนนิ่งๆอ้วน ขึ้นหลัง ขึ้นหลัง อ้วนสมาธิดิ
อย่านึกอย่านึกเห็นค่อยส่ง กลายเป็นตัวเป็นตัว เอาเลยแล้ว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 
ไปไป
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เร็วเร็ว
นั่นนั่นเอาที่อ้วน อ้วน จะอย่างนี้ไปให้มันสุดอีกคนให้มันตายสิ
ดันอยู่ดันอยู่
หาประกบตัวเขา ให้มันเร็วกว่าเขาอย่า
ไปลุยไปได้ ลุยไปได้กินกินได้ได้
เอาได้เอาได้เอาได้ เหลือสี่นาทีเหลือสี่นาที ดัน
ตามตามพ่อเราตามพุทธเอาอย่างละ
ดันเอาดันเอาสี่นาที
เพียสองเลยเพียสองเลยมา
ไปไปเปลี่ยนสองเลยไปเร็วออกสนามออกสนามก่อนเร็ว
ตันเลยหามตันเลย จะไปเล่นน้ำเขาเก็บจัดเกมให้ได้นะจัดเกมให้ได้นะ
เฮีย ว่า เอาละ
มีสั้น
ไปให้แบ็คเล่นขึ้นไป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 
เราเราอีกสองนาที
บังบอลไปบอลมาเลยย้ายเขาเล่นเร็ว
ไอ้ว่าไง
เอาเออ เจ้าเจ้า อย่าเบอร์อย่าเบอร์
มีสายเอาโอ้ย
นี่ลูกที่มันตะลอยดีมากเอ๊ะถึงแล้ว วันเท่าเนี่ย